งานจัดงานในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่ได้รับเกียรติจากพ่อนะครับพ่อหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็รวมถึงพี่ๆน้องๆดาราแล้วก็คณะองค์กรนะครับอย่างพี่ชายนะครับอย่างพี่ชายดรซันอย่างเงี้ยนะครับเป็นผู้จัดแล้วก็อย่างเช่นอาจารย์นพเก้านะครับประธานมูลนิธินะครับก็มาร่วมกันส่งเสริมแล้วก็นำเสนอในสิ่งดีๆนะครับให้กับทางสังคมเพราะว่าเราคือรูปแบบขององค์กรนะครับเราจะต้องมีการสื่อสารแล้วเราก็ทำการเผยแพร่และที่สำคัญจะเน้นอยู่เสมอก็คือเรื่องของการปลูกฝังจริยธรรมศีลธรรมที่ดีนะครับเพราะว่าสิ่งนี้ถ้าเรารู้อยู่คนเดียวหรือว่าประพฤติอยู่คนเดียวไม่รวมกันหลายๆคนนะครับเราก็จะไม่สามารถที่จะเอาความดีเนี่ยไปต่อกรนะครับกับความที่ไม่ถูกต้องนะครับฉะนั้นก็เลยถือว่าองค์กรศิลปินดาราสายบุญเนี่ยวันนี้ถือว่าอยู่ในองค์กรที่เข้มแข็งนะครับที่จะผลักดันเพราะว่ามีแรงๆสนับสนุนจากพี่ๆนะครับแล้วก็สื่อมวลชนนะครับที่จะนำเสนอข่าวครับผมครับ
พูดถึงในตัวรายการหน่อยค่ะว่าเนื้อหาในรายการมันจะมาเป็นตอนๆหรือว่าไงคะ
ครับในส่วนตัวเนื้อหารายการหาธรรมนะครับก็จะเป็นละครธรรมะนะครับที่เรานำข้อธรรมะจาก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ในพระไตรปิฎกเนี่ยมาถ่ายทอดในรูปแบบของการนำเสนอแบบชาวบ้านให้เข้าใจง่ายๆนะครับเราไม่พูดถึงพระสูตรมากนะครับแล้วเราก็นำเหตุการณ์ปัจจุบันซึ่งอย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาก็เราก็โดนผลกระทบของสถานการณ์โควิดนะครับเป็นเป็นผลที่ทำให้เกิดแบบพูดง่ายๆว่าบ้านเมืองเราเนี่ยเราสัมมาสายได้เลยนะครับก็เลยคิดว่าเราก็มาทำเป็นรูปแบบละครแล้วก็นำเสนอว่าลักษณะอย่างที่เราทำเนี่ยทำอย่างไรที่เราจะอยู่กับมันให้ได้เพราะเราไม่สามารถจะตายจากมันได้นะครับแต่เราต้องอยู่กับมันให้ได้อย่างไรอย่างเงี้ยครับ
ช่องทางการออกอากาศของตัวตัวละครนะคะจะออกอากาศอะไรยังไงที่ไหนอะคะ
ใน
ครับในส่วนของช่องทางในการเผยแพร่เนี่ยเรา มีการที่จะ on air ทางช่อง เอ็ม คอร์ด นะครับ เอช ดี สามสิบ ในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับทุกวันจันทร์นะครับตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมเป็นต้นไปซึ่งเสนอเป็นตอนแรกก็คือเดี๋ยวตอนพี่เอจะได้พูดถึงเรื่องภัยร้ายภัยรักครับผม
อ่ะพี่เอค่ะพูดถึง